ดูพ่อแม่พี่น้อง เนื้อเน้นๆ สวัสดีเจ้า วันนี้น้องตังก็จะมานำเสนอเมนูสังขยาฟักทองนะเจ้า เดี๋ยวเฮาสองคนก็จะมาช่วยกันปอกไข่นะเจ้า อันตอนแรกพี่ตาปอกเลย ต่อยเนี่ย เนื้อไม่แตกอะ แตกแล้ว ก่อนที่เฮาจะทำเฮาก็ต้องล้างมือก่อนนะเจ้า เพื่อความสะอาด ไปเลี้ยง เดี๋ยวเฮาก็จะมาปอกเปลือกฟักทองและก็หั่นเป็นชิ้นๆนะเจ้า ตอนนี้แม่ก็กำลังหั่นฟักทองเจ้า อ้าวถึงเวลาหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราก็จะเอาใบเตยมาขยำกับไข่ เอาไป ขยำลงไปไข่มันก็เลยหอมๆ ไข่นี่เราก็จะใช้แปดฟองนะเจ้า เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แป้งมันสองตอนโต๊ะ ใส่เพื่อให้มันเกาะตัวดีพ่อแม่พี่น้อง เกลือใส่เห็นน้อยเพื่อความกลมกลมเดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำตาลปี๊บสองร้อยห้าสิบกรัม ใส่กะทิลงไปหนึ่งขวดน้อยนี่ คนลงไปแบบนี้เบาๆเนอะคือส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เราก็จะเอามากรองเลยกำ ใส่ฟักทองลงไป เดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งละ นี่ยังไม่ได้นึ่งยังน่ากินเลยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราตั้งหม้อไว้ละเดี๋ยวเราก็จะเอาสังขยาให้แม่นึ่ง ตอนนี้สังขยาเป็นกระเซ็ตไปตีเรียบร้อยแล้ว มาจิ้มกับพี่ตามเร็ว ว้าวเอา ดูพ่อแม่พี่น้อง เนื้อเน้นๆจะจิ้ม เด้งๆ ฮ้อน อืม เหมาะขนาด เหมาะกับพี่ตาลเหมาะขนาดจัง ใช้เวลาหนึ่งยี่สิบนาทีพ่อแม่พี่น้อง มาดีลืมเอาไปทำเนอะสังขยาฟักทอง ล้ำขนาดเจ้าสาระวันนี้น้องตังขอตัวลาไปกันนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย